สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ ชวนท่านฟังคิดและ swing trade แบบอาจารย์โอนะครับโอลิเวอร์เคลนะฮะ คลิปนี้จะพูดถึงว่าเขา run trend ยังไง run trend หุ้นผู้ชนะอย่างไร Take profit ตรงไหน เข้าใหม่อีกรอบตรงไหนครับเนี่ยนี่เป็นเรียกว่าเป็น mindset swing trade ที่ผมว่านัก swing trade จำนวนมากครับ ยังไม่มี blueprint ที่ชัดเจนนะ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นอย่างนั้นนะบอกตรงนะผมผมชอบ swing trade และผมผมเทรดแบบสวิงนะ แต่ว่าไปไปมาแล้วตัวเองนั้น ยังไร้กฎเกณฑ์ที่ชัดเจนฮะ ดังนั้นถึงเวลานะที่เราจำเป็นจะต้องเลือกครับว่าเออจะใช้สูตรไหนและผมก็มองว่าเอ้ยผม ผมชอบไอเดียของอาจารย์โอว่ะอาจารย์โอในที่นี้คือโอลิเวอร์เคลนะครับ ผมตั้งชื่อแบบเป็นกันเองนะ ตามภาษาผมนะพี่มาร์กก็เป็นพี่มาร์คมาเนวนี่นะ บางคนเรียกว่าอาจารย์มาร์กหรือใครก็ตาม แต่ผมเรียกว่าพี่มาร์กคนนี้เช่นกันครับ ผมชอบมากผมเลยตั้งชื่อแกว่าอาจารย์โอนะฮะโอลิเวอร์เคลนะ ก่อนที่จะเข้าประเด็นนะ อยากให้คุณจำภาพนี้ซ้ำๆนี่คือเป็นจักรวาลการเทรดของอาจารย์โอนะฮะ เป็นจักรวาลการเทรดหรือเป็น blueprint การเทรดก็ได้ครับ คุณสามารถเรียกได้เช่นกันนะ คือแกจะเทรดโดยมีการเรียกว่าตั้งอยู่บนหรือว่าอยู่บนเลนของเส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นฮะยี่สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ อี เอ็ม เอ สิบ ครับ ก็คือจะซื้อเมื่อราคาครับ ราคากลับตัวจากการเป็นขาลงในในรอบสวิงแกนะ ซื้อเมื่อเกิด wedge pop ครับนะ ราคาดันขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยครับ สิบ วัน ยี่สิบ วันก็ตามแต่ดู price action ประกอบนะ ถ้ามันกลับขึ้นมาได้ จากนั้นก็ซื้อนะไม้แรกครับ สามารถซื้อเพิ่มตอนที่ราคานั้นนะย่อลงมาหาเส้นค่าเฉลี่ยครับ เกิด golden cross นะ แล้วก็เขาเรียกว่าเกิด อี เอ็ม เอ cross back นะฮะ ซื้อเพิ่มครับ จากนั้นก็สามารถเพิ่มได้ตอนที่เกิด base and break base and break นะฮะ แล้วก็ base and break แล้วก็ไปขายที่ exhaustion extension เนี่ย แล้วก็รอจนกระทั่งราคานั้นจบรอบครับเขาเรียกว่า reset นะ reset ไปทำรอบใหม่เข้าอีกรอบนะครับ นี่เป็นนี่เป็น blueprint ที่ถ้าคุณชอบสไตล์นี้ต้องจำแล้วก็เอาไป back test ซ้ำๆหรือว่าเอาไปใช้งานจริงซ้ำๆครับ ต้องบอกอีกครั้งนะว่าการ swing trade นั้นมีหลายแนวทางครับ ทุกแนวทางนั้น work หมดนะ แต่ละแนวทางจะมีวินัยจะมีกฎมีกฎเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันฮะ คุณจำเป็นต้องเลือกนะจำเป็นต้องเลือกสักรูปแบบหนึ่ง ผมรู้สึกว่าสไตล์ของอาจารย์โอเนี่ยมีคนใช้เยอะมากนะ หรืออาจจะเป็นเพราะผมตามอะไรนะ ผมตามคนที่ใช้สูตรเนี้ย อยู่ฮะ ตาม Twitter นะ มีคนใช้สูตรนี้เยอะแยะ แล้วผมก็ผมก็เข้าตามเขาแล้วก็เฮ้ย ใช้ได้เว้ย work เว้ยเป็นแต่ว่าผมยังมีปัญหาตรงที่ position size ผมยัง ยังกระจายเกินไปทำให้ผลประกอบการไม่ดี แต่ว่ามีคนจำนวนมากที่ผมตามที่เขาเป็นเซียนนะเฮ้ย ทำเงินได้มากมายช่วงนี้นะฮะ ทั้งนั้นที่ บางคนนะบางสูตรเนี่ยอาจารย์มาร์กนี่ก็ยังไม่เข้าเลยนะ พี่มาร์กไม่เข้าเลย แกบอกว่าตลาดผันผวนเกินไปแต่ว่า นักเทรดที่ใช้สไตล์อาจารย์โอนะ แกกำไรก้อนใหญ่ละในช่วงเนี้ยนี่เป็นเรื่องจริงนะเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า แต่ละสไตล์ swing trade นั้นมันจะมีจักรวาล ที่ไม่เหมือนกัน บางจักรวาลนะอย่างเช่น เปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันอาจารย์ของพี่มาร์กกับอาจารย์โอเนี่ย คนละจักรวาลเลยนะ พี่มาร์กแกจะเน้นช่วงนี้ฮะ ช่วง base and base เนี่ย base and break เนี่ยนะ แต่อาจารย์โอแกเริ่มตั้งแต่เวทเวทป๊อปเนี่ยฮะตอนนี้เลยนะ ดังนั้นเนี่ย การได้กำไรนั้น หรือว่าการทนรวย จังหวะเข้าเทรดจะแตกต่างกันไปแต่ ไม่ว่าคุณจะกินกำไร รอบใหญ่ๆ รอบใหญ่กว่ากับรอบสั้นกว่านั้น ได้กำไรทั้งสิ้นครับ ได้กำไรทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า แต่ละสไตล์แต่ละจุดเข้านั้น มันก็จะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณ position size ยังไง key สำคัญของการ swing trade นะคือ position size นะครับ คือการ timing การจับจังหวะให้ดี แล้วก็การคำนวณ risk reward ให้ดีครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเทรดแบบอาจารย์โอ หรือ swing trade แบบ aggressive แบบพี่มาร์กนั่นทำเงินได้เหมือนกันครับอยู่ที่ว่าคุณน่ะ คุณชอบแบบไหนมากกว่า แล้วคุณก็ ยึด ในแบบนั้นนะฮะ blueprint หรือว่าจักรวาล การเทรด ของแต่ละสไตล์ ไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนกัน มันต้องมีภาพในใจ ซึ่งในภาพนั้นอ่ะ ภาพแต่ละภาพนั้นอ่ะ คุณยังเป็นต้องมีความเชื่อนะ มีความเชื่อและคุณมีความมั่นใจ เพราะว่าการเทรดที่ทำเงินนั้น มันเป็นเรื่องราวของความศรัทธาในระบบนะครับ คุณจำเป็นต้องศรัทธาแล้วก็มีภาพในใจเป็นจักรวาลนั้นอยู่ในหัว แล้วก็ทำตามจักรวาลนั้น พี่มาร์คบอกว่ามันเป็นเลนไง คุณต้องอยู่ในเลนของคุณฮะ ต้องขับรถในเลนตัวเองครับ จักรวาลคือเลนนั่นแหละฮะ คุณต้องอยู่ด้วยไม่ได้นะ กลับมาเข้าเรื่องครับนะ อาจารย์โอครับ แกบอกว่านะ แกจะ run trend ด้วยการใช้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเห็นไหม ยี่สิบ วันไปเลยครับ จนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งครับ ที่จะเรียกว่า exhaustion extension นะ แกจะหาจุดขายครับ มีภาพนะฮะ นี่ครับ อย่าง เทสลา มันจะมีสองเฟสของการขึ้นนะกันรอบนะผมจะเรียกว่ารอบเนี่ย เฟสหนึ่งรอบหนึ่งรอบที่สองครับ Point I จุด I เนี่ยเป็นจุดที่เรียก extension ครับ เพราะอะไรครับ extension นั้นคือราคาเปิดแก็บขึ้นไปครับ ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยนะ แล้วก็ร่วงลงมาครับเนี่ย first extension นะ ดูภาพใหญ่เป็นไงฮะ I เป็นไง ราคาพุ่งขึ้นแรงครับ แล้วก็เปิดแก็บฮะ เขียวยาวเปิดแก็บแล้วก็โดนเทลงมาครับ เนี่ย extension แรกนะ แกจะขายนะฮะ แกจะขายเลย I เนี่ยฮะ I แล้วก็จากนั้นก็จับขายรอบหนึ่งตอนที่เกิด เจ หนึ่ง เจ สอง ครับเนี่ย เกิดราคา เรียกว่า wedge drop คือว่าราคาเด้งลงมาเส้นค่าเฉลี่ยหลุดครับ หลุดเส้น ยี่สิบ วันครับเนี่ยหลุดเนี่ยหลุดเนี่ยหลุดเนี่ยฮะตัวเนี้ย หลุดเนี่ยแกจะขายครับ ขายไม้แรกนี่นะ แล้วก็ขายเพิ่มเนี่ยฮะ นี่ครับ ขายไปแล้วก็จบครับ จบนะเนี่ย จุดที่หุ้นหลุดเนี่ย ยี่สิบ อี เอ็ม เอ นะ เขาออกมาเลย ออกมาเลย เจ หนึ่ง เนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย ภาพคือเนี่ยตรงนี้นะ ไม่ชัดเลยนะ คุณสามารถดูได้นะ ชื่อว่า how to find and trade the next Tesla นะครับ มันจะมีภาพให้เขาดูนะให้คุณดูนะฮะเนี่ยออกนี่ครับ ออกตรงเนี้ย เรียกว่านะตรงไหนนะเดี๋ยวนะตรงนี้นะ ออก เจ สอง ครับ ออกที่ เจ สอง นะ เจ สอง เนี่ย จากนั้นฮะ แกจะมีการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่ง แต่ให้คุณดูนิดนึงว่าไม่ perfect นะ อาจารย์โอพยายามจะบอกเราว่า ตอนที่คุณออกอะ่ะ บางที ราคานั้นอาจจะ เริ่มต้น กลับตัวแล้วก็ได้นะ นี่เป็น key สำคัญนะครับ คือ การออกจากหุ้น ผู้ชนะนั้นนะ ไม่มีความ perfect ครับ ไม่มีกลยุทธ์การ ออก ครั้งไหนแบบไหน ที่ perfect ครับ หลังจากที่แกขายนะ ตามสูตรคือเนี่ยราคาขึ้นไปใช่ไหมแกซื้อออก exhaustion extension ออกตอนเกิด wedge drop นะ ซึ่งราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน แต่จากนั้นเว้ย ราคาดันกลับมาใหม่ครับ แกบอกนะ ถ้าราคาหลุดเส้น ยี่สิบ วัน แล้วดีดมาใหม่ได้แกซื้อคืนครับ นี่เป็น big time buy signal นะ เพราะว่ามันเป็น wedge pop <laughs> อ่าเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง เรียกว่าเข้าใจยากสำหรับมือใหม่ ถ้าคุณมองเกมการเทรดเป็นขาวกับดำนะ คุณจะไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไมเพิ่งออกไปแล้วเข้าอีกรอบนึงเนี่ย แต่เซียนนะครับ คนที่เขามีประสบการณ์สูงนะ แล้วเขาปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเขา ไม่มีอีโก้นะฮะ เพิ่งออกไปนะ อย่างอย่างจันโอเนี่ยออกไปที่จุด เจ สอง ออกหมดเลย แต่ว่าจากนั้นอ้าว หนึ่ง สอง วัน วันที่สามกลับมาใหม่ได้ครับ แกซื้อคืนฮะ ที่จุด K เพราะว่า มันมีศักยภาพที่จะวิ่งรอบใหม่ได้ครับ แกซื้อคืนนะ เนี่ย แกซื้อคืนเนี่ย แล้วจากนั้นหุ้นก็วิ่งแรงอีกแล้วครับ วิ่งเร่งต่อไปนะ เนี่ยฮะ จากนั้นเนี่ยวิ่งต่อไปเลยครับ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่หยุดเลยครับนะอาจจะมีการแดงบ้างแต่ว่ามันยังยืนอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันในแบบที่สวยงามครับ แข็งแรงนะ เขา ไปเห็นฮะ จุดที่เรียกว่าจุด L นะ point L นะฮะ ราคา ยืดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยฮะสิบ วันอย่างมากเลยเนี่ย L เนี่ยนะในภาพใน L นะฮะ โหพุ่งเขียวยาวครับ เหนือเส้น สิบ วันอย่างมากครับนะฮะ แกก็เลยขายครับ ยิ่งวันต่อมานะ แดง เปิด gap ขึ้นมาแล้วแดงลงมานะ ผมว่าแท่งเนี้ย สองแท่งเขียวแดงเนี่ยแกขายครับ แกขายเลยเพราะว่าแกบอกว่า ผมเชี่ยวชาญมากในการขาย ทำกำไรนะ take profit ตอนที่เกิด second extension ครับ เพราะว่าจากนั้นราคา มักจะปรับฐานแรงครับ แล้วก็ใช้เวลาในการ reset ตัวเองครับเนี่ยฮะ หลังจาก first extension I นะฮะ หุ้นใช้เวลาสร้างฐานใหม่นะฮะ เป็นเวลาหนึ่งเดือนครับเนี่ยนะหนึ่งเดือนนะจากนี้นะ แต่หลังจากที่ second extension หลังจาก L เนี่ย ราคาใช้เวลาหลายเดือน ในการสร้างฐาน นี่เป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำๆในหุ้นหลายตัวนะฮะ เพราะอะไรครับ แกให้บอกว่าทำไมหลังจากที่เกิด second extension หรือ L เนี่ย หุ้นนั้น ใช้เวลานานมากในการ reset เพราะว่า กราฟ week ครับเนี่ย อาจารย์โอมักจะใช้กราฟ week เป็นตัวดูนะว่าเออเนี่ย ถ้ากราฟราย week weekly chart นะ มันยืดตัวมากเกินไปเนี่ย ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์นะครับ ที่จะให้ เส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน สิบ สัปดาห์กับ ยี่สิบ สัปดาห์ไล่ตามกันครับ เพื่อให้หุ้นสามารถ ตั้งฐานใหม่แล้วก็เริ่มขาขึ้นรอบใหม่นะครับ มันเป็นเรื่องของการ หาสมดุลนะ กลับสู่สมดุลโดยเฉพาะแกจะดูว่าเส้นค่าเฉลี่ย มันจะไล่ทันกันเมื่อไหร่ แล้วก็เกิดการบีบตัวครับนี่ฮะนี่เป็น ข้อสังเกตที่เนี่ย เขาจะดูผ่านผ่านพฤติกรรมราคาโดยที่ เรียกว่า ใช้เส้นค่าเฉลี่ย เป็นตัวประกอบการพิจารณา คือถ้าดูพฤติกรรมราคาอาจจะอาจจะ อาจจะยัง ไม่แน่นอนแต่ว่าถ้ามีเส้นค่าเฉลี่ยมาช่วยยืนยันว่าเนี่ยมันทำให้เออว่ะ ตอนเนี้ย ราคามันอยู่ในช่วงไหนครับ ว่าประเด็นเนี่ย ดีนะครับสำหรับการ run trend นะ โดยสรุปครับ run trend หุ้นผู้ชนะยังไง อาจารย์โอใช้เส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันกับ ยี่สิบ วันในการ run ฮะ ถ้าราคายังยืนเหนือก็ run ต่อไป แต่ take profit ก็ต่อเมื่อเห็นว่าเฮ้ยราคานั้นมันทำพฤติกรรมครับ เช่น ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันมากเกินไปแถมเปิด gap เนี่ยอาจารย์โอจะมีการแบ่งขายละ และแกจะขายออกหมดเมื่อเกิด wedge pop ครับ คือราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันครับ แกขายไปแต่ถึงนั้นน่ะ แกจะไม่ทิ้งไปเลยนะ แกจะดูต่อเฮ้ยวันสองวันเฮ้ยราคามันกลับมาใหม่ได้เว้ยเนี่ยอย่างตัวนี้นะแกขาย เจ สอง นะ แล้วราคากลับมาใหม่ได้เนี่ย แกก็จะเข้าซื้ออีกรอบนะครับ แล้วก็ run trend ต่อไปครับ นี่เป็นหลักการที่ผมมองว่าเราสามารถเรียนรู้ได้นะสำหรับวิธีการเทรดของยอดนักเทรดท่านหนึ่งที่ใช้สไตล์นะ คือใช้เส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบ วัน ผมเป็นคนที่ชอบนะ ผมเป็นคนที่ไวต่อการอยากขาย <laughs> ราคาวิ่งขึ้นผมอยากขายอยาก take ว่ามันจะไปต่อหรือเปล่าวะ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะใช้ความรู้สึกก็ดูพฤติกรรมราคาแล้วกัน แล้วก็อ่านว่าไอ้ตอนนี้ มันอยู่ในช่วงไหนของ Market Cycle นะถ้ายังเป็นช่วง Early เนี่ยเออเราก็ควรจะกัดฟันทนต่อไปหน่อยหนึ่งนะ โดยที่คาดหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยนะ ขอกำไรสัก สอง อาร์ เป็นขั้นต่ำเนี่ยกำไร สอง อาร์ เป็นขั้นต่ำพอได้ สอง อาร์ ปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีการล็อกกำไรแล้วตามไปละมี trailing stop ตามไปนะ ถ้าได้สัก สาม อาร์ เพิ่มขึ้น สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ เนี่ย เป็นการ swing trade ที่สุดยอดแล้วครับในรอบนั้นนะ ก็เป็นข้อมูลไปคิดต่อแล้วก็ไปศึกษาต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ